อ่ะมันสามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วตัวนี้ค่ะ เวลาที่จะใช้งานจริงๆ ก็คือเอาไว้ลากรถให้คนอื่น เวลาที่แบบติดหล่มอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเป็นตัว โฟร์ wheel เนาะมันสามารถที่แบบเอาไปออกทริปแล้วไปขึ้นเขาได้นั่นเองค่ะ จะมีกล้องรอบคันอยู่ใต้กระจก และอีกอย่างนึงที่สำคัญจริงๆ ก็คือจะมีตัวนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบุ้งอยู่ที่ Ford เกษตรนวมินทร์นั่นเองจ้ะเป็นโชว์รูมที่ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนั่นเอง วันนี้นะคะ บุ้งจะพาตัว สี่ ประตูตัว Wildtrak ตัวท็อปเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ด้วยที่ความที่เขาเป็นสีพิเศษเนาะเลยเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจับคู่กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะคะ ด้วยแรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวมาพร้อมกับเกียร์ สิบ สปีดนั่นเองค่ะอ่ะ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้บุ้งแต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างตัวนี้เลยที่เราเห็นนะคะก็คือจะเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงซึ่งเราทำเป็นทรงเตี้ยนั่นเองค่ะทำเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีรถที่เป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ หรือว่าลักเยนดิโลนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวฟอนต์กระจังหน้าค่ะ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ที่เป็นทรง วี หก แบบนี้นะคะ คือเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทางด้านบนถึง สาม จุดกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้นะเราคงกล้องหน้าเอาไว้เช่นเดิมนะคะ ก็จะอยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่พิเศษจริงๆของกล้องหน้าก็คือเราจะมีที่ฉีดน้ำล้างกล้องให้ด้วยนั่นเองค่ะ เราทำการเปลี่ยนกันชนนั่นเอง เราใส่ตัวกันชนเหล็กของตัว Hamer นั่นเอง ตัวนี้แข็งแรงและสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะมีตัวไฟตัดหมอกซึ่งเป็น twin นะคะ ก็คือเป็นสองดวงนั่นเองค่ะนี่แบบนี้นะคะ ซึ่งกลางคืนมันสว่างมากๆเลยเวลาที่คุณลูกค้าใช้งานนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับห่วงลากจูงที่เป็นสีแดงแบบนี้อ่ะมันสามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วตัวนี้ค่ะ เวลาที่จะใช้งานจริงๆ ก็คือเอาไว้ลากรถให้คนอื่น เวลาที่แบบติดหล่มอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเป็นตัว โฟร์ wheel เนาะมันสามารถที่แบบเอาไปออกทริปแล้วไปขึ้นเขาได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่เป็นกิมมิคของเขาเลยนะ ก็คือจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้เป็นไฟหน้า Performance แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ตัวนี้นะเราตกแต่งไฟวิ่งพิเศษเพิ่มขึ้นอ่ะข้อดีของไฟ Matrix นะ ตัวนี้ทำให้ไฟอ่ะไม่แยงตาคนอื่นเขาและอีกอย่างหนึ่งค่ะ มันหักเหรำแสงตามองศาของพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ทางด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้เราใส่ซุ้มล้อที่เป็นฟันเฟืองนะคุณลูกค้า ตัวนี้นะป้องกันการกระแทกทางด้านข้างนะ ถ้าสมมุติว่ามันโดนกระแทกอะไรเงี้ยค่ะ ซุ้มล้อมันจะโดนก่อนเนาะ ซึ่งมันทำให้ไม่โดนสีรถของเรานั่นเอง ตัวนี้เพื่อให้มันรองรับกับตัวล้อแม็กที่เราทำการเปลี่ยนนั่นเองค่ะ ตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นออฟลบศูนย์เนาะคุณลูกค้าล้อมันก็เลยแบบจะดูแบบ ใหญ่อย่างเดียวแต่ว่ามันไม่ได้เป็นลึกๆแบบนี้ แต่ด้วยความที่เราอะค่ะ เปลี่ยนล้อเป็นขอบ ยี่สิบ เนาะเราเลยต้องทำการเปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของ YONG นั่นเองค่ะนะคะ เพื่อปรับองศาให้มันตั้งค่าเหมือนศูนย์มากที่สุด แล้วก็ป้องกันการกินหน้ายางในขณะที่ลูกค้าใช้ไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ตัวนี้คงกล้องหลังไว้เหมือนเดิม เออกล้องกล้องรอบคันนะคะ คุณลูกค้าขออภัยอ่ะจะมีกล้องรอบคันอยู่ใต้กระจก และอย่างที่สำคัญจริงๆ ก็คือจะมีตัวนี้ ไฟส่องสว่างที่พื้นนั่นเองค่ะ เวลาคุณลูกค้าเปิดประตูออกมานะ นะตัวไฟแล้วก็เดี๋ยวให้มองตรงกระจกมองข้างนิดนึงค่ะ ตัวนี้มันจะมีเตือนมุมอับให้คุณลูกค้าด้วย ซึ่งถ้ารถมาในมุมที่คุณลูกค้ามองไม่เห็นนะคะ มันจะมีไฟเตือนสัญลักษณ์เตือนแบบนี้ขึ้นเป็นไฟสีส้มๆ ให้คุณลูกค้านั่นเองนะคะเราก็สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถ create ได้นะ เรามีให้คุณลูกค้าเลือกมากว่าร้อยแบบกันเลยทีเดียวนะอ่าแล้วก็ตัวเบ้ารองมือค่ะ ตัวนี้ป้องกันรอยเล็บนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าเปิดรถทั้งรอยเล็บรอยแหวนอะไรเงี้ยค่ะ เวลาคุณลูกค้าเปิดรถนะโดนแน่นอนตัวนี้เราใส่ไว้ให้เป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตัว Wildtrak ค่ะ คือราวหลังคาทางด้านบน ตัวนี้ทำการเจาะมาให้แล้วจากโรงงานนะ คุณลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งคานเพิ่มเติมหรือว่าติดตั้งเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่จะใช้งานจริงๆ ถ้าวิ่งจริงๆเอ่อมันจะรองรับน้ำหนักได้แค่แบบถ้าวิ่งนะ ก็ได้ประมาณแค่ ยี่สิบห้า โล แต่ว่าถ้าจอดนะคะมันจะได้อยู่ประมาณ แปดสิบ โลนะคะ แล้วก็ตัว sport bar นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak เลย ตัวนี้จะเป็น sport bar แบบใหม่ ซึ่งจะทำเป็นรูแบบนี้ค่ะ เพื่อให้คุณลูกค้าไว้มัดของได้นะคะ ตัวนี้เป็นโช้คของ Monotube นะคะ ตัวนี้เพิ่มความนิ่มนวลในการขับขี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นตัว Wildtrak อะค่ะ จะได้ดิสเบรกถึง สี่ ล้อกันเลยทีเดียวนะคุณลูกค้าเนี่ยเพิ่มความแบบแม่นยำในการเบรกนั่นเองค่ะ อ่ะ ด้านหลังนะ ตัวนี้ก็จะมีไฟท้ายนะคะ ซึ่งเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบ Full Option นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีตัว เรดาร์นะคะ เวลาคุณลูกค้าถอยรถนะ ถ้าสมมติว่าไม่เห็นรถจริงๆอ่ะ รถเบรกให้เองอัตโนมัตินะคะ เพราะจริงๆตัวเนี้ยระบบความปลอดภัยของเขาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้าไหนจะแบบว่าตัว stop and go นะคะ แล้วก็ตัว lane keeping อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวครอบฝาท้ายค่ะ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามแล้วยังไม่พอก็คือป้องกันหินกระเด็นใส่ตัวฝาท้ายรถทำให้แบบรถของเรายังคงสีเหมือนเดิมนั่นเอง คงกล้องหลังเอาไว้เช่นเดิมนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะอ่าเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ถึง หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบ ดูโดดเด่นมากๆเลย ก็จะเป็นตัวกันชนเหล็กของตัว Hamer นั่นเอง ตัวนี้แข็งแรงนะคุณลูกค้ามีไฟด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีห่วงลากจูงนะคะ สีแดงแบบนี้ นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะเพิ่มอีกนิดนึง ไฟท้ายเราจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝาท้ายค่ะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรง คุณผู้หญิงสามารถเปิดรถได้ด้วยมือเดียวเห็นปะเป็นผู้หญิงแข็งแรงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านท้ายค่ะจะมีที่ ช่องชาร์จไฟตัวนี้ นะคะอ่ะเวลาคุณลูกค้าไปออกทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะอยู่ทางด้าน ด้านนี้นั่นเอง แล้วก็ตัว liner ค่ะ เป็น liner ซึ่ง ออกแบบมาใหม่นะทำให้น้ำอ่ะไหลออกมาได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะอ่ะไหนๆก็นิดนิดนึงละ เดี๋ยวบุ้งพาดูต่อด้านหลังแล้วกันนะคะ อ๋อด้านในค่ะขออภัยอ่ะตัวนี้นะคะ เราจะเป็นแบบ push start แล้วคือกุญแจอยู่ที่ตัวเราก็แค่เอาล้วงมือเข้าไปแล้วเปิดได้เลย อ่ามาดูด้านในนะคะ ด้านในอะค่ะจะเป็นเบาะ สีดำซึ่งเป็นเดินด้ายด้วยสีส้ม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้ นี่ก็คือเบาะจะเป็นประมาณนี้นะคะ พวงมาลัยค่ะ เดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมระบบ e-pass นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าให้ความแม่นยำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าบำรุงรักษาค่ะ คือเข้าศูนย์ทุก หมื่นห้าพัน นะคะ หรือ สิบสอง เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวบุ้งให้ดูตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยนิดนึงเนาะ อ่ะหน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะ ขนาด แปด นิ้ว ซึ่งเป็นจอดิจิตอลนะคะ ทำงานได้ง่ายๆมากๆเลยคุณลูกค้าเล่นง่ายคือ มันจะมี multifunction บนพวงมาลัยนะคะ เพื่อควบคุมหน้าจอทั้งหมดนั่นเองค่ะอ่ะแล้วก็ตัวจอกลางค่ะ ลูกค้าจอกลางนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองนะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นั่นเองค่ะ เราจะมีตัว Wireless Charge ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะอ่ะสำหรับโทรศัพท์ที่ รองรับนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนั่นเองค่ะ สามารถบวกลบนะคะ ปรับเหมือนเกียร์ manual ได้ แล้วก็จะมีตัว Drive Mode นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็น two high four high แล้วก็ four low ก็คือคุณลูกค้าถ้าสมมุติว่าจะใช้ four low ค่ะ แนะนำให้จอดรถด้วยเกียร์ N ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปรับมาเป็น four low เนาะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตัด อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นพวก โหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ ตัวนี้ ในอันนี้โหมดการขับขี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเบาะค่ะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้า อ่ะโอเค ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับระดับได้แปดทิศทาง แล้วก็อย่างหนึ่งมีที่ดันหลังให้คุณลูกค้าด้วย เวลาคุณลูกค้าที่ขับไกลๆนั่นเอง โอเคค่ะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ Ford นะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนนะคะ กับเจ้าตัว Wildtrak ตัวท็อปตัวนี้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ